บุญด่วนจี๋แต่ได้มาล้นจนอิ่มใจที่พระธาตุพนม อำเภอพระธาตุพนมค่ะ จังหวัดนครพนม เราและคุณสามีSir Bryan ได้รับโอกาสทำกุศลใหญ่ เข้าพิธีห่มผ้าองค์พระธาตุพนม โดยการดูแลจากพี่จีจี้ พยาบาลคนเก่งค่ะ ชาวพระธาตุพนม คอยประสานครูบา ทีมเจ้าหน้าที่ทางวัดค่ะ เตรียมการรอเรา ก็เลยสะดวกสุขใจ ได้อิ่มบุญในเวลาที่จำกัดค่ะ เวลามีน้อยเหลือเกินนะคะ <laughs> คุณผู้ชายก็ยังได้เข้าไปด้านในด้วยนะคะ ห่มผ้าองค์พระธาตุ อันเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และมีพลังมากเลยค่ะ เรานี่ปลื้มปริ่มสุขใจมากๆนะคะ แล้วแถมคุณพี่ของเรานะคะ ยังคอยถ่ายรูปอัดวิดีโอให้ค่ะ เข้าใจคนที่อยู่ไกลบ้านจริงๆนะคะ แล้วกว่าจะได้มาเนี่ยก็ยากมากๆเลยนะคะ ครูบาอาจารย์เองท่านก็เมตตามากค่ะ รอทำพิธีให้เราและมีบทสวดนะคะ ให้เราอย่างเต็มที่นะคะ พาเราอธิษฐานค่ะ เพื่อเพื่อเพื่อตัวเองครอบครัวแล้วค่ะ แล้วก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ซึ่งเราได้ไปอ่านมาเพิ่มเติมว่าการทำบุญห่มผ้าพระธาตุนั้นนะคะ ถือเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เปรียบเสมือนการถวายพระไตรห่มคลุมพระวรกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ แล้วอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่นี้นะคะ จะทำให้ผู้ที่ทำบุญนี้ เป็นผู้ที่พร้อมด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์แล้วก็เครื่องประดับ ทำให้มีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบค่ะ สุขภาพก็มักจะไม่เจ็บป่วยง่าย ร่างกายแข็งแรงค่ะ ในการนี้เราได้มีโอกาสทำบุญอธิษฐานแล้ว ก็เลยเอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ อธิษฐานบุญร่วมกันค่ะ สาธุค่ะเพื่อนๆ
วะอิโตทินังเปตนังติชิตังเปตังวังคิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปเรนตุสังกปาจิรระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพโรโควินาสัพพะตรันตรายโยสุขีทีพายุโกภะเวนะสีติสนิจังพุทธาปจายโนจตารโรธรรมพันติอายุโนสุขังพระยันตโกภาคินาทินาสังเวสริตังพระตังหิตยะสารสวติโสยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโตนะปูชาจกตาอุราพรัญจะอิปโตปรินาเตบุญญาปัสสตังอนัปกันติ อันนี้ไปเวียนไป